ค่ะวันนี้อยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้อาจารย์ได้รับเกียรติกับเจ้าของบ้านนะคะ พามาดูบ้านหรูหราหมาเห่ามากๆเลย บ้านหลังนี้เลขที่ หกสิบแปด นะคะ บ้านหลังไหนก็ตามนะคะ ที่มีเลข หก เป็นองค์ประกอบนี่เลย คุณต้องขี้อวดขี้โอ่ขี้โชว์นะคะ แล้วตอนที่อาจารย์นั่งคุยกับเจ้าของบ้าน อาจารย์บอกว่าบ้านที่มีอิทธิพลเลขหกเราของมึนเมาของสวยของงามแก้วงแก้ววายต้องเข้า ซึ่งเจ้าของบอกว่าตรงจริตมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาไปต่างประเทศเนี่ยเขาชอบซื้อ ซื้อขวดเล็กขวดน้อยขวดใหญ่แล้วเอามาเขาตั้งใจจะมาเรียงในตำแหน่งนี้ ซึ่งอาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันใช่เลยอะแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หลายคนว่าอาจารย์ถ้าหนูทำฉากแบบนี้หนูทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่อาจารย์แนะนำนะคะ ในเมื่อบ้านมันเป็นเลขหก อาจารย์แนะนำว่าให้คุณไปถ่ายภาพครอบครัวค่ะ เอาลูก เอาสามี เอาภรรยาไปแต่งตัวสวยๆ อาจจะเป็นชุดเจ้าสาวก็ได้ หรืออาจจะเป็นชุดข้าราชการ หรืออาจจะเป็นชุดไทย สวยๆ แบบเอาให้มันพิสดารไปแล้วมันแบบอลังการงานสร้างแล้วมาติดตรงนี้เลยค่ะ เนี่ยเอามาติดฉากนี้เลยใหญ่ๆเลย เนาะ คุณพ่อน่าจะชอบอยู่ไหม เอาชุดอะไรดีคะพ่อ ชุด ชุดข้าราชการคุณแม่บอกเลยว่าหนูเห็นคุณแม่ดี
ไม่ชอบเสื้อขาวแล้วก็ยีน
เท่ๆอ่ะ แต่งแบบเท่ๆ ทำเหมือนแบบสาวเท่ๆ อาจารย์บอกเลย ถ่ายมาค่ะพ่อขา แล้วพ่อนำมาติดตรงนี้เลย ติดตรงนี้ปุ๊บหนึ่งแล้วพ่ออาจจะทำแท่นนิดนึงเพื่อวางตุ๊กตงตุ๊กตาเล็กๆน้อยๆ มันจะทำให้สวยเลย แล้วบ้านเลขหกอ่ะเขาชอบ เขาชอบให้เราอวด ไหนๆจะอวดก็อวดมันไปเลยแล้วกัน อวดเท่ไปเลยเนาะ อันนี้แนะนำนะคะ หรือถ้าหลายคนบอกว่าอาจารย์ถ้าหนูไม่ติดรูป หนูติดทีวีได้ไหม ก็ไม่ได้ผิดปกติใดๆ เพราะตำแหน่งนี้คือตำแหน่งกินข้าวนะคะ แต่เผอิญบ้านหลังนี้มีห้องรับแขกอยู่แล้ว ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่าให้ติดภาพครอบครัวไปเลย แล้วก็อาจจะมีคำถามว่าถ้าไม่ใช่ภาพครอบครัวเป็นภาพวิวได้ไหม ก็ได้ แล้ววิวแบบไหนล่ะ ขอให้เป็นภาพที่ดูแล้วสบายตา เป็นภาพวิวเขาฟูจิเอย หรือว่าทุ่งดอกไม้ หรือว่าจะเป็นภาพลาสเวกัสได้หมดเลย แต่ถ้าถามว่าอาจารย์หนูเคารพเกจิท่านหนึ่ง หนูอยากเอาภาพเกจิขึ้นได้ไหม ไม่อนุญาต ในศาสตร์ของอาจารย์โมเดล เราไม่ได้ลบหลู่สิ่งเหล่านี้ แต่เราต้องมองความเหมาะสมว่าบ้านเลขหกเขาชอบขี้อวดขี้โชว์ เขาชอบมึนเมา เขาชอบปาร์ตี้ เขาชอบความสุข แล้วตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งกินข้าว เราก็จะมีการเมาท์มอยซอยแปด แล้วบางวันมันอาจจะมีการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วเราเอาภาพเกจิหรือภาพพระมาติด อาจารย์บอกเลยว่าไม่เหมาะสมโดยประการทั้งสิ้น ถ้าคุณอยากได้ภาพเกจิไปติดในห้องพระค่ะ หรือไปติดในมุมที่สงบ ไม่ต้องให้ท่านมานั่งมองเรากินข้าว ไม่ต้องหันไปกำลังแบบทะเลาะกับผัวปุ๊บหันไปเจอหลวงพ่อสาธุ <laughs> ไม่ต้องอย่างนั้นนะคะ เอาเป็นว่าอาจารย์แนะนำบอกไปแล้วนะว่าควรติดและไม่ควรติดอะไร แต่ถ้าถามว่างั้นติดพระบรมฉายาลักษณ์ได้ไหมอะเสด็จพ่อรอห้าเสด็จพ่อรอเก้าได้ไหม ไม่ผิดกติกาค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นโอเคเลยทำได้นะคะ ไม่แยกแยะขออย่างเดียวว่าไม่ติดสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน ไม่ติดภาพที่จะทำให้เรารู้สึกแบบอืมเกรงใจแล้วกันนะคะ วันนี้อาจารย์ขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆนะคะ ที่อนุญาตให้อาจารย์ทำคลิปดีๆในบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ อาจารย์เชื่อเหลือเกินค่ะว่าความรู้ของอาจารย์เป็นความรู้ที่ไม่ยากอยู่กับเราในชีวิตจริง และอาจารย์ไม่ได้สั่งอะไรให้มันมากมาย ถ้าคุณคิดว่าความรู้นี้ดีกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ลิตาบอกว่าวิธีเข้าไปหาอาจารย์เข้าไปทางไหน เดี๋ยวเราไปดูกันตรงอื่นค่ะ
ค่ะ สามารถเข้าไปหาอาจารย์นะคะ
มา ลอง
ได้ที่ Facebook นะคะ
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่แล้วนะ
ฮวงจุ้ยกับออ่างจุดมังกรหรือตำราโบราณกับอาจารย์มังกร
อันนี้ตำแหน่งห้องครัว คุณแม่ นี่คือตะวันออก
อาจารย์จะอยู่ใน Facebook และผู้ติดตามมากกว่า
นี่คือใต้ เวลาที่ห้องครัวขออย่างเดียวอย่าทำเตาแก๊สตรงนี้
สามแสนคนแล้วนะคะตอนนี้ ไม่ได้ลงโฆษณาเลย
อย่ายืนทำกับข้าวข้างนี้
ดังนั้นถ้ามีใครขอไปเป็นเพื่อนแล้วผู้ติดตามน้อยกว่า
อย่าเอาก้นตัวเองหันไปทางตะวันแค่นั้นเอง
สามแสนคน
แม่ต้องอยู่อย่างนี้
เขากำลังเป็นมิจฉาชีพแล้วหลอกลวงคุณนะคะ
เนี่ยเวลาทำ cooking
อย่าหลงเชื่อนะคะให้กดปฏิเสธไปซะนะคะ
ทำกับข้าวแม่อยู่อย่างนี้ได้แม่อยู่อย่างนี้ได้แม่อยู่อย่างนี้ได้แต่ไม่ใช่ข้างนี้
หรือเข้าไปรายงานนะคะว่าเขาเป็นเพจปลอม
อ่าเดี๋ยวไปดูเนาะอันนี้คือพ่อตั้งใจอันนี้พ่อจะวางแก๊สแน่นอน
นะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยนะคะฮวงจุ้ยง่ายๆกับอาจารย์เดลนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอาจารย์พยายามทำให้ทุกอย่างนั้นง่าย
โอ้โห
แล้วก็เข้าใจง่ายๆคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้
คะเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยกันขนาดนี้แล้วเหรอ
รวมทั้งหนังสือที่อาจารย์ทำขึ้นมานะคะ
เฮ้ยเลิศอ่ะ ดีจังเลยคุณแม่ค่ะ
อาจารย์บอกเลยว่าหนังสือนะคะมีทั้งหมด สอง เล่ม อยากให้คุณสั่งเอาไว้ชุดละ หกร้อย บาทมี สอง เล่มนะคะ เหมาะมากๆนะคะที่จะเอ่อเอาไว้ใช้เป็นตำรานะคะ แล้วก็ใช้เอ่อเพื่อเป็นความรู้นะคะในการเลือกซื้อบ้านนะคะ ตอนนี้อาจารย์ต้องขอบคุณลูกศิษย์นะคะ อาจารย์อยู่ที่บ้านเลข หกสิบแปด นะคะ รวมกันได้ สิบสี่ เป็นบ้านทรัพย์เก่ามรดกเก่า แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีอิทธิพลของ หก กับ แปด นะคะ บ้านหลังนี้เขาย้ายมาจากบ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ด ที่มัน มันแย่มาจนสุดแล้วอะค่ะ หลังจากที่เขาปรับเปลี่ยนเบอร์ดีนะคะ ทำให้เขามาเจอบ้านหลังนี้ แล้วก็เขาตัดสินใจเลือกบ้านหลังนี้ ซึ่งอาจารย์บอกเลยว่าเขาแต่งบ้านได้ตรงจริตมากๆนะคะ นี่คือลักษณะของบ้านนะคะ ที่อาจารย์ขออนุญาตที่จะถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่แถวเอ่อปทุมธานีนะคะ มาทำงานเส้นราชพฤกษ์อยู่ในโครงการหนึ่ง ซึ่งอาจารย์บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ บ้านร่มรื่นมากๆ เหมาะนะคะ แล้วเขาเลือกได้ถูกจริตทุกอย่างเลยนะคะ ที่นี่เป็นทรัพย์เก่ามรดกเก่าของเขา อาจารย์มั่นใจว่าครอบครัวนี้จะมีความสุขจากนี้ไปแน่นอนค่ะ